สงสัยให้ถาม แล้วมาตามหาคำตอบที่ Law ฟัง law เฟิร์ม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับพบกันใหม่อีกครั้งนะครับในรายการ Law ฟัง Law เฟิร์มนะครับเราก็ห่างหายกันไปหลาย สัปดาห์นะครับพบกันผมดร.ศุภกิจ แย้มประชานะครับวันนี้เราจะคุยกันในปัญหาที่มีการสอบถามเข้ามานะครับในเพจสื่อสารนะครับเกี่ยวกับเอกสารที่ทางราชการออกให้นะครับเมื่อคดีมันถึงที่สุดแล้วหรือว่าคดีสิ้นสุดแล้วนะครับซึ่งก็มักจะมีคำถามเกี่ยวข้องกับเอกสารฉบับหนึ่งที่เรียกว่าเป็นใบบริสุทธิ์นะที่มีการพูดกันว่าใบบริสุทธิ์มันคืออะไร นะครับจริงๆไอ้ใบบริสุทธิ์เนี่ยนะครับมันไม่ใช่คำในกฎหมายนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะคุยกันในสิ่งที่อาจจะเกี่ยวข้องอาจจะเป็นภาพที่ใหญ่กว่านั้นว่าเมื่อมีการดำเนินคดีแล้วคดีมันสิ้นสุดแล้วนะครับทางราชการไม่ว่าจะเป็นศาลหรือว่าหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาออกเอกสารอะไรให้กับคนที่เกี่ยวข้องบ้างนะแล้วเอกสารนั้นเนี่ยมันเรียกว่าอะไรนะซึ่งไอเอกสารที่เราเข้าใจกันว่าเป็นใบบริสุทธิ์จริงๆแล้วมันคืออะไรนะวันนี้เราคงจะใช้เวลาคุยกันและจะคุยกันในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการของศาลยุติธรรมด้วยนะในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับก็ต้องเรียนนะฮะว่าเมื่อมีการดำเนินคดีผมพูดในเรื่องของศาลก่อนแล้วกันนะครับเมื่อท่านมาฟ้องคดีที่ศาลหรือว่าท่านถูกฟ้องคดีที่ศาลนะฮะคดีมันก็จะ เริ่มแล้วก็มีการดำเนินการที่ศาลชั้นต้นนะครับเมื่อศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาหรือคำสั่งแล้วเนี่ยนะครับถ้ามีการอุทธรณ์ ก็จะส่งต่อไปให้ทางศาลอุทธรณ์พิจารณาพิพากษาคดีนะครับหรือว่าถ้ามีการฎีกาต่อไปคดีก็จะไปถึงที่สุดที่ศาลฎีกา นะครับแต่ว่าถ้าคดีมันอยู่ที่ศาลชั้นต้นแล้วมันไม่มีการอุทธรณ์ฎีกานะครับมันก็จบที่ศาลชั้นต้นหรือว่าศาลอุทธรณ์พิจารณาพิพากษาแล้วไม่มีการฎีกาต่อไปก็จบที่ศาลอุทธรณ์นี้ถ้าคดีมันจบแล้วคือไม่มีการอุทธรณ์ฎีกาต่อไปแล้วเนี่ยนะครับปกติแล้วก็ถือว่าคดีมันถึงที่สุดภาษากฎหมายก็คือคำว่าถึงที่สุดทีนี้ถ้าเราเป็นคนที่เกี่ยวข้องในคดีนะครับเราต้องการได้หลักฐานเพื่อแสดงว่าคดีนี้มันถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับซึ่งคำว่าถึงที่สุดเนี่ยมันหมายถึงว่ามันจบที่ศาลนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่า ในกระบวนการขั้นตอนต่อไปมันจบแล้วอันนี้เราต้องเข้าใจก่อนนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนถ้าคดีมันจบไปจากศาลแล้วเนี่ยนะครับท่านก็สามารถไปที่ศาลนะครับหรือว่าสามารถดำเนินการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนะครับท่านสามารถขอหลักฐานในสิ่งที่เรียกว่าเป็นใบสำคัญหรือหนังสือสำคัญที่แสดงว่าคำพิพากษาหรือคำสั่ง ในคดีนั้นๆเนี่ยถึงที่สุดแล้วคือคำในกฎหมายนะครับเขาใช้คำว่าใบสำคัญเพื่อแสดงว่าคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดแต่เราก็จะรู้จักกันในชื่อของหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดหรือว่าหนังสือสำคัญคดีถึงที่สุดอันนี้เป็นเอกสารที่ศาลออกให้นะครับแล้วก็ออกให้เมื่อมีการร้องขอนะคือท่านต้องไปขอ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเอกสารจากศาลนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นการรับรองว่าคดีมันถึงที่สุดไปจากศาลแล้วนะครับแต่ว่าในส่วน ของการดำเนินการเนี่ยมันอาจจะยังไม่จบนะครับหมายถึงว่าคดีมันอาจจะยังไม่ได้จบคือมันเสร็จจากศาลแล้วสมมุติว่าเป็นคดีอาญานะครับแล้วก็ศาลพิพากษามีคำพิพากษาลงโทษสมมติลงโทษจำคุกอย่างเงี้ยนะครับก็ ถ้าท่านเป็นจำเลยท่านก็จะถูกส่งตัวไปที่ทางเรือนจำทางกรมราชทัณฑ์ก็ดำเนินการนะครับอันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ต้องดำเนินการต่อไป หรือว่ามีคำพิพากษาอย่างอื่นให้คุมประพฤติก็เป็นเรื่องของการคุมประพฤติหรือว่ายกฟ้องนะครับทีนี้พอมีคำพิพากษาออกมาแล้วว่ายกฟ้องนะครับมันก็ไม่ได้หมายความว่าคดีมันจะจบหรือว่าในส่วนของท่านเองในส่วนที่สมมติท่านเป็นผู้ต้องหาท่านเป็นจำเลยและท่านบอกว่าคดีของท่านมันจะจบไหมท่านเอาหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดของศาลท่านได้มาแล้วเนี่ยคดีมันจบไหมประวัติของท่านนะครับที่ท่านไปถูกพิมพ์มือไว้ที่สถานีตำรวจตอนที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยมันจะหายไปไหมมันไม่ได้หายไปโดยอัตโนมัตินะครับก็จะต้องเรียนว่าในส่วนถึงผมพูดถึงกรณียกฟ้องก่อนกรณียกฟ้องเนี่ยประวัติของท่านเนี่ยมันถูกพิมพ์มือแล้วมันอยู่ในฐานข้อมูลของ กองทะเบียนประวัติอาชญากรนะครับหมายความว่าถ้าท่านไปสมัครงานมีการพิมพ์มือแล้วส่งไปเอาไอ้ที่ท่านพิมพ์มือครั้งหลังเนี่ยไปตรวจสอบเนี่ยนะครับมันก็จะพบประวัติท่านอยู่นะครับทีนี้ท่านมีคำพิพากษาที่มันยกฟ้องแล้วถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับกระบวนการมันก็จะต้องมีการแจ้งกลับไปที่กองทะเบียนประวัติอาชญากรเพื่อจะคัดแยกหรือว่าลบไอ้ประวัติในส่วนนั้นออกไปซึ่งก็เป็นกระบวนการที่อันนี้จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางศาลนะครับแต่แน่นอนไอ้ตัวหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดนะครับมันก็จะเป็นเอกสารชิ้นหนึ่งนะครับที่จะเป็นตัวเริ่มกระบวนการในส่วนนี้นะครับแต่สำหรับกรณีที่ศาลพิพากษาลงโทษนะฮะจำคุกสมมุติอย่างเงี้ยนะครับศาลพิพากษาลงโทษจำคุกส่งตัวสมมุติท่านเป็นจำเลยนะครับก็เข้าไปอยู่ในเรือนจำ ทีนี้เวลาที่ท่านพ้นโทษออกมาจากเรือนจำเนี่ยนะครับทางราชทัณฑ์หรือว่าทางเรือนจำเนี่ยเขาจะออกเอกสารให้ฉบับหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วในทางกฎหมายเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าหนังสือสำคัญหรือว่าหนังสือเอกสารที่เป็นหลักฐานในการปล่อยตัวนะครับอันนี้คือตามกฎหมายปัจจุบันก็จะใช้คำแบบนี้นะครับแต่ว่าทาง ตามระเบียบปฏิบัติของทางกรมราชทัณฑ์ซึ่งเขาก็มีการปฏิบัติมาเป็นระยะเวลานานเนี่ยเขาจะออกเอกสารอยู่ฉบับหนึ่งนะครับซึ่งในทางกฎหมายที่ปรากฏในกฎกระทรวงซึ่งเป็นกฎกระทรวงที่ออกตามกฎหมายเดิมออกตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ฉบับเดิมปี 2479เนี่ยเขาจะเรียกเอกสารนี้ว่าใบสุทธินะครับซึ่งก็เป็นเอกสารที่เป็นการแสดงว่า ท่านเป็นผู้ต้องโทษจำคุกแล้วก็ถูกส่งเข้าไปในเรือนจำแล้วก็ท่านพ้นโทษจำคุกออกมาจากเรือนจำแล้วนะครับเอกสารนั้นก็เปลี่ยนตัวที่แสดง ข้อเท็จจริงตรงนั้นแค่นั้นว่าท่านเคยรับโทษมาแล้วนะครับแต่ว่าไอ้ใบสุทธิเนี้ยนะครับมักจะเข้าใจมักจะเรียกกันว่าเป็นใบบริสุทธิ์นะซึ่งก็อาจจะผมไม่แน่ใจในแง่ของในทางประวัติศาสตร์นะครับว่าในอดีตเนี่ยอาจจะเคยมีการเรียกเอกสารชิ้นนี้ว่าใบบริสุทธิ์หรือไม่อย่างไรนะครับแต่ว่าในตามเอกสารเท่าที่ปรากฏเนี่ยเขาจะเรียกว่าใบสุทธินะครับเพราะฉะนั้นใบสุทธิเนี่ยก็จะไม่ใช่เอกสาร ที่แสดงเรื่องของความบริสุทธิ์ นะครับของตัวบุคคลที่ถือเอกสารเพียงแต่ว่าเป็นหลักฐานที่แสดงว่าบุคคลนั้นเนี่ยเคยรับโทษจำคุกแล้วก็พ้นโทษมาแล้วเท่านั้นนะครับถ้าเราเห็นตามข่าวเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเวลาที่มีการพระราชทานอภัยโทษหรือว่ามีการปล่อยตัวผู้ต้องขังออกมาจากเรือนจำบางทีก็จะมีการจัดพิธี นะครับในการที่จะปล่อยตัวออกมาแล้วก็มีการมอบเอกสารคล้ายๆกับรับเป็นม้วนๆนะครับผูกริบบิ้นคล้ายๆเราก็เห็นว่าเป็นเหมือนกับปริญญาบัตรแต่จริงๆก็เป็นเอกสารที่แสดงว่าเขาพ้นโทษออกมาแล้วอันนั้นคือใบสุทธิ นะครับซึ่งก็จะเป็นเอกสารที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางศาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะกล่าวโดยสรุปก็คือว่าตัวเอกสารหรือว่าหนังสือนะครับที่ทางราชการออกให้เพื่อจะรับรองว่าคดีมันสิ้นสุดออกไปในแต่ละขั้นตอนกระบวนการเนี่ยมันก็จะมีชื่อเรียกออกไปหลายส่วนแต่ในส่วนของศาลเองเนี่ยนะครับศาลจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเอกสารที่เรียกว่าใบสุทธิหรือที่ท่านเข้าใจว่าเป็นใบบริสุทธิ์นะครับศาลจะเกี่ยวข้องในส่วนของหนังสือรับรองหรือใบสำคัญที่แสดงว่าคำพิพากษาหรือคำสั่งในคดีนั้นเนี่ยมันถึงที่สุดแล้วนะครับซึ่งเอกสารนี้ก็จะมีความสำคัญนะสำหรับคนที่เกี่ยวข้องในคดีอย่างที่ผมบอกแล้วแต่คือมันอาจจะไม่ได้แสดง ว่าคดีมันจะสิ้นสุดไปทั้งหมดมันแค่สิ้นสุดไปจากศาลนะครับก็แต่ว่ามันก็จะเป็นเอกสารชิ้นหนึ่งซึ่งจะเป็นประโยชน์นะสมมุติว่าเราเกี่ยวข้องกับคดีนะครับเราไปยื่นคำร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกนะครับแล้วก็ศาลมีคำสั่งออกมาแล้วเราต้องการเอาคำสั่งนั้นไปอ้างอิงนะครับเราก็ต้องการคำสั่งที่มันถึงที่สุดไม่มีการคัดค้านอย่างเงี้ยนะครับคือคำว่าถึงที่สุดก็คือเป็นคำสั่งที่ไม่มีการโต้แย้งในเชิงของในทางกฎหมายในแง่ของคำสั่งนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเรียนกับท่านผู้ฟังต่อไปก็คือในกระบวนการนะครับในการที่จะได้ตัวใบสำคัญที่แสดงว่าคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยในอดีตเนี่ยก็จะต้องมีการไปยื่นคำร้องที่ศาลแล้วก็ไปขอรับคำร้องที่ศาลนะครับแต่ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางศาลยุติธรรมก็ได้มีการ เรามีระบบในการให้บริการออนไลน์ที่เราเรียกว่าติดปากว่าระบบ COS นะครับระบบ COS เดิมเนี่ยเราก็ใช้ในการติดตามความคืบหน้าของคดี นะครับเป็นระบบการให้บริการข้อมูลคดีต่อมาเนี่ยก็เป็นระบบของการให้บริการอื่นๆนะครับซึ่งฟีเจอร์หรือว่าบริการอย่างหนึ่งที่อยู่บนระบบ COS เนี่ยก็คือการขอตัวหนังสือรับรองหรือหนังสือหรือใบสำคัญที่แสดงว่าคดีถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปในระบบนี้ได้ นะครับท่านล็อกอินเข้าไปนะครับแล้วก็มีระบบที่อาจจะต้องมีการยืนยันตัวตน นะครับมีการยืนยันตัวตนเพื่อให้ทราบว่าท่านเนี่ยเกี่ยวข้องเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็สามารถที่จะ แสดงความจำนงขอหนังสือรับรองตรงนั้นนะครับซึ่งก็สามารถท่านสามารถที่จะไปรับนะท่านสามารถที่จะขอผ่านระบบนะครับแล้วก็มีการชำระเงินเพราะว่าในตามกฎหมายแล้วการขอใบสำคัญเพื่อแสดงว่าคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดเนี่ยมันจะมีค่าธรรมเนียมนะ50 บาทนะครับอันนี้เป็นไปตามกฎหมายนะครับไม่ใช่ว่าศาลไปกำหนดเองนะครับท่านก็สามารถที่จะชำระค่าธรรมเนียมผ่านระบบ e-payment อะไรในระบบ COS ได้ นะครับแล้วก็ท่านอาจจะไปติดต่อขอรับที่ศาลท่านสะดวกที่ศาลนะครับหรือว่าท่านจะให้ส่งทางไปรษณีย์อันนี้ก็อาจจะมีตัวค่าส่งค่าใช้จ่ายในการส่งซึ่งก็แล้วแต่ในเรื่องของอัตราที่ทางไปรษณีย์เขาจะกำหนดนะครับอันนี้ก็เป็นบริการที่ก็มีการใช้งานอยู่นะครับแต่ว่าในเรื่องของความเข้าใจ หรือว่าความแพร่หลายในเรื่องนี้นะครับมันก็มีการใช้งานถ้าดูสถิติในแต่ละปีเนี่ยครับก็มากกว่า 20,000 ประมาณ 30,000 นะฮะตัวเลขกลมๆก็ประมาณ 30,000 เรื่องแต่ว่าคดีที่ศาลยุติธรรมพิพากษาพิจารณาพิพากษาแต่ละปีนะครับออกไปเนี่ยก็มันก็จะเกือบ2ล้านคดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการใช้งานก็อยากจะประชาสัมพันธ์กับท่านผู้ฟังนะครับว่าท่านสามารถที่จะขอหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดตรงนี้ได้ผ่านทางระบบ COS ได้โดยที่ท่านอาจจะไม่จำเป็นต้องเดินทางมาศาลนะครับแล้วก็เป็นเอกสารที่แสดงว่าคดีของท่านเนี่ยมันถึงที่สุดมันจบสิ้นสุดไปจากทางศาลเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ ย้ำอีกทีนะครับว่าที่ท่านมีคำถามนะในส่วนของที่ว่าใบบริสุทธิ์นะจริงๆจริงๆผมก็ได้ยินเรื่องนี้มานานนะเพราะว่าอยู่ในวงการของทางเรื่องของการ บังคับใช้กฎหมายอาญาก็จะทราบอยู่นะครับแต่ว่า ไม่ทราบว่ามันมีความเข้าใจที่อาจจะมีความผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปนะแต่ว่าวันนี้ก็เป็นโอกาสนะที่มาคุยกันว่าใบบริสุทธิ์เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่คำในกฎหมายในปัจจุบันแล้วนะฮะที่สืบค้นแต่ว่ามันจะมีใบสุทธิของทางกรมราชทัณฑ์ที่ออกให้กับผู้ที่ พ้นโทษออกมาจากทางเรือนจำนะซึ่งมันก็จะแตกต่างจากหนังสือรับรองหรือใบสำคัญที่แสดงว่าคดีถึงที่สุดนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับหนังสือรับรองที่เป็นการรับรองว่าคดีถึงที่สุดโดยเฉพาะในคดีอาญาเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเอกสารชิ้นหนึ่งที่มันจะนำไปสู่กระบวนการในการที่จะ ถ้าท่านถูกพิพากษายกฟ้องนะครับหรือว่าถ้าเป็นกรณีของเยาวชนกระทำความผิดแล้วก็มีการใช้มาตรการที่เป็นเรื่องของมาตรการ ทางเลือกนะครับโทษจำคุกเนี่ยนะครับเป็นมาตรการที่เป็นทางเลือกหรือว่ามาตรการที่ศาลไม่ได้ลงโทษจำคุกในการใช้มาตรการอย่างอื่นเนี่ยพวกนี้ประวัตินะมันก็จะไม่บันทึกลงในประวัติอาชญากรนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะสามารถไปเข้าสู่กระบวนการนั้นได้นะครับก็คิดว่าใช้เวลาพอสมควรแล้วก็น่าจะทำให้ท่านได้ความเข้าใจนะในเบื้องต้นว่า ในส่วนของทางศาลยุติธรรมเนี่ยเราไม่ได้เกี่ยวข้องในการที่จะไปออกเอกสารที่ท่านเข้าใจกันในชื่อของใบบริสุทธิ์นะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นใบสุทธิที่ทางกรมราชทัณฑ์ออกให้กับผู้ที่พ้นโทษแต่อย่างไรก็ดีในส่วนของศาลเนี่ยนะครับเราก็มีเอกสารซึ่งต้องออกให้เมื่อมีคำขอนะครับก็คือใบสำคัญที่แสดงว่าคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดแล้วนะแต่ในขณะที่ใบสุทธิเนี่ยนะครับ คนที่พ้นโทษเนี่ยเขาไม่ต้องขอนะฮะ ทางกรมราชทัณฑ์มีหน้าที่ที่จะต้องออกให้นะครับเพราะว่าในกฎหมายนะครับกำหนดไว้เลยว่าถ้าจะปล่อยตัวผู้ต้องขังออกมาเนี่ยนะครับทางกรมราชทัณฑ์จะต้องออกเอกสารนะที่เป็นหลักฐานที่แสดงว่า บุคคลนั้นพ้นโทษหรือว่ามีการปล่อยตัวแล้วนะครับมันก็จะต่างกันตรงนี้นะฮะว่าคือถ้าจะจำก็คือใบสุทธิเนี่ยถ้าไม่ต้องขอนะเขาออกให้เองนะแต่ว่าหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดมาขอที่ศาลนะซึ่งกระบวนการในการขอเนี่ยอย่างที่เรียนแล้วนะครับปัจจุบันก็ทำได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับทำผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับซึ่งก็ ท่านน่าจะได้ความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกันนะครับก็วันนี้ก็ใช้เวลามาพอสมควรคิดว่าท่านก็น่าจะได้ประโยชน์นะครับ ในโอกาสต่อไปก็คงจะได้มีโอกาสมาพูดคุยกับทุกท่านอีกนะครับในวันนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ท่านสามารถรับฟัง COJ Podcast ทางสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube COJ Channel Apple Podcast SoundCloud Spotify และเว็บไซต์กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ แล้วมุมมองโลกกฎหมายของคุณจะเปลี่ยนไป